สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีจ้า บ่อ้อยพามาเบิงต้นดอกกระเจียว เจียวเจียวเจียวนะจ้าเด้อ เห็นบ่คะนั่นน่ะสวยงามมากจ้ะ
โอ้ย อันนี้เขาก็ไม่ใช่หมอลวกหรอก
ดอกกระเจียวพันธุ์เทพสถิตนะคะ
น้ำแข็ง
พันธุ์นี่เป็นพันธุ์แท้นะคะสวยงามดอกเขาจะสวย
มันต้องใส่หมอลวกแม่นบ่ ต้องหั่นปลามา
ดอกใหญ่ นะคะ
แม่นบ่ล่ะ
บ่คือดอกกระเจียวตามทุ่งเด้อค่ะ
ไม่ใช่หรอก
จะเห็นอยู่แถวชัยภูมิเนาะ อำเภอเทพสถิตนะคะ ตรงนี้ก็พอดีมีโอกาสนะคะป้าอ้อยแวะมีโอกาสได้มา ชมเอ่อโคกหนองโดนโมเดลนะคะ ก็เลย เห็นดอกกระเจียวสวยงาม เห็นเพิ่นสั่งมาหลายหมื่นบาทนะคะ เพิ่นมาลง ปลูกลงขนาดนี้มันมันแพงเนาะค่ะเนาะ
ขอขออภัยครับยิ่งกายอยู่
ต้นละแพงมากเลย
บ่ถือดอกมันอยู่ไกล
ก็
คือ
เพิ่นมาตกแต่งสวน
เออ
นะคะ ก็ได้มาเห็น
ครับครับ กลับไปครับ
ถ่ายรูป ได้มาเห็นก็เลยเออเอาฝากเพื่อนๆนะคะนำภาพสวยๆมาฝากเพื่อนๆนะคะ
มานี่ ข้างนั้นเป็นยังไง
นี่ค่ะ ด้านข้างนะคะ รอบข้างของ ถนนทางย่างคือกัน เป็น ปลูกเบิดเลยค่ะ ดอกกระเจียวเป็นต้นเป็นแถวนะคะ ริมถนนริมทางนะคะ คิดเบิ่งว่าถ้าบานนะ เอ้ย ถ้าถึงฤดูเขา ฤดูดอกกระเจียวบาน โอ้โห
เก้าสามมันนี่
จะสวยงามขนาดไหนเพื่อนๆ <laughs> ไม่ต้องไปดูไกลแล้ว
ไป
ป้าอ้อยก็สิได้
ตัด
เห็นความสวยงามของทุ่งกระเจียวนะคะ ทุ่งกระเจียว
ผมกับคุณอ่อนขอนี่
พันธุ์นี้ด้วยเป็นพันธุ์ที่ สวยงามนะคะ ตรงกอไผ่นะคะ สวนป่าไผ่นะคะ จะเป็นสะพาน สะพานอุโมงค์นะคะ เป็นอุโมงค์เข้าไป แล้วมีสะพานยางคดเคี้ยวรถไปตามกอไผ่นะคะ จะมีทุ่ง คือถ้าเราชมวิวนะมันจะเป็นชมป่าดอกกระเจียวเลยค่ะ <coughs> เห็นไหมคะ ซูมให้ดูใกล้ๆ ตอนนี้ฝนตกค่ะฝนตกก็เลยออกไปใกล้บ่ได้
โอ้นั่นนั่นโอเคโอเคอันนั้นผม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  หาเจ้า
ค่ะ จะเป็นดอกสีชมพู
คือว่าเก้าล่วงไปเลย
สวยงาม ดอกใหญ่ๆนะคะเนาะ สวยงามมากเลย ชอบมากเลย เห็น เห็นความสวยงามดอกกระเจียวแล้วดู ดูเบิกบานดูแบบอิ่มเอิบ
แมนแมนแมน
มีความสุขนะคะ สวยงามค่ะถ้าเป็นฤดูของ
แมนครับแมนถูกต้อง
หน้าที่ดอกกระเจียวบานเนี่ย โอ้โห
แมนแมนแมนครับ
มันจะบานเบิดเลยค่ะเนี่ย
แมนครับ
ที่เห็นมีแต่ต้นใบนะคะมันจะ
ให้เพิ่นเฮ็ด เพิ่นเขาบอกไปขัดขวาง
แดงสีชมพูสวย
คือว่าเออเบิ่ง
นะคะ ดอกกระเจียว
แม่ ผมได้ยินสิผมสบายใจอ่ะ
ตามป่าที่เขาเจ้าเก็บมาขายเนาะค่ะ ก็แพงคือกันนะเห็นบ่คะ ยี่สิบบาทนี่นับได้เลยค่ะมีจักดอก
โอ้ยอยากเบิ่งเด้
ประมาณหกเจ็ดดอกนึงเด้ <laughs> ถึงบ่บ่ เราเอามาเฮ็ดน้ำพริก เอามากินกับน้ำพริก เอามาลวก เอามาผัดนะคะ เป็นสมุนไพรที่มีประโยชน์มากเลยนะคะ ดอกกระเจียวเนี่ยคุณค่าทางอาหารสูง แล้วก็มีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ สวยงามค่ะ ก็เลยเอามาฝากเพื่อนๆนะคะ เห็นไหมคะ สีสวยไหม ค่ะ พันเทพสถิตนะคะเด้อ วันนี้ก็เลยเอาดอกกระเจียวมาฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ คลิปนี้โอเค สวัสดีจ้า